หนึ่งบนประโชคบัญชาหรือหนึ่งบนศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่บ้านนอกครับ
อยู่บ้านนอกเอาไม่ได้มาอยู่ที่กรุงเทพ
ครับผม
อ๋อไฟต์นี้ไปอยู่ที่บ้านนอกแล้วเข้ามาเก็บตัวซ้อมที่นี่บ้างไหมที่เชฟไหม
เพิ่งมา ทำน้ำหนักครับ
อ๋อมาทำกี่วันที่นี่
2 วันครับ
2 วันนั้นอ๋อแล้วอยู่บ้านนอกมีใครเป็นคู่ซ้อมคู่ซ้อมมาที่นู่น
มีสิริชัยครับสิริชัยส.สละชีพมาปั้มให้
ก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายที่นู่นนะช่วยๆกันตอนนี้หนึ่งอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ16ครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
170กว่าครับ
น้ำหนักเราปล่อยมากี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อย61กว่า
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับดาวนภาเคยเจอกันไหม
ไม่
ตั้งแต่ต่อยมายังไม่เคยเจอกันเลย
เคยเจอ
แล้วได้รู้ไหมเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
เป็นมวยฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เขามาแทนด้วย
ครับ
เราก็เลย เราได้ขึ้นต่อยมาบ้างยัง
อะไรนะครับ
เราได้ขยับเขยื้อนได้ต่อยมาบ้างยัง
ต่อยช่อง3
อ๋อเมื่อวันที่
ที่ วันที่4ครับ
เมื่อต้นเดือนใช่ไหมอ๋อต่อยเราขยับมาก่อนเขาไฟต์หนึ่ง
ครับผม
เราก็เลยสบายหน่อยเรื่องระบบหายใจใช่ไหม
ครับผม
แล้ววันนั้นเป็นไงที่ช่องสาม
แพ้คะแนนครับพลิกแพ้
อ๋อไปพลิกแพ้คะแนนหรือว่าแพ้ขาดเลย
พลิกแพ้
อ๋อ
ปลายยก4
อ๋อไปพลาดวันนั้นไปพลาดโดนใครอะไปเจอใครวันนั้น
ปลายยก 4 ถอยแล้ว รับอาวุธครับ
อืม อ๋อวันนั้นเจอใครนะ
เจอกับ
จำไม่ได้ไม่เป็นไรวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
128ครับ
แล้ววันนี้ต่อยเวท
122ครับ
อ๋อก็ไม่มีผลอะไรเนาะ
ครับผม
มาสบายๆใช่ไหม
ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
วันนครราชสีมาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
วันนี้เป็นกำลังใจเชียร์ผมด้วยนะครับวันนี้ผมสู้เต็มที่ครับ
ครับผมว่าน้องชาย